สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมอะไรอยู่กับผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Back 4 Blood นั่นเองนะครับเมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมตามร้านเกมเนี่ยมันจะมีอยู่เกมหนึ่งนะครับผมที่เป็นแบบเกมแนวยิงซอมบี้นะครับมันจะชื่อว่าเกม Left 4 Dead นั่นเองนะครับผมก็จะบอกง่ายๆคือเกม Back 4 Blood เนี่ยนะครับผมจะเป็นเกม Left 4 Dead เวอร์ชั่นพัฒนานั่นเองนะครับผมจะบอกว่าเป็นภาค 3 ก็ได้นี่ครับทีมผู้พัฒนาของเกม Left 4 Dead เนี่ยนะครับผมเขาก็ย้ายมาพัฒนาในเกมนี้นะครับผมเพราะว่าเขาเหมือนจะไม่ได้ต่อสัญญากับค่ายเก่าอะไรประมาณนี้นะโอเคนะครับผมว่าตอนนี้เราอยู่กันในแคมป์ที่ชื่อว่า Fort Hope นะครับผมนี่ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นเหมือนแบบ safe zone นะครับผมนะนี่ก็จะมีแบบว่าคนนี่ยืนถือปืนนะครับผมอยู่ที่หน้าค่ายนะครับผมนะมีแบบว่าการเดินไปหา NPC เนี่ยเพื่อทำภารกิจอะไรต่างๆนะครับก็เกมนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีการ์ดให้เราได้เลือกด้วยนะครับผมนะแต่ละการ์ดเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมก็จะมีแบบว่าการ reload เร็วขึ้นอะไรเงี้ยได้ตังค์เยอะขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับก็ตัวการ์ดเนี่ยนะครับผมมันจะมีผลกับ skill ของเรานั่นเองนะครับแล้วตัวการ์ดเนี่ยนะครับผมมันก็หาได้ตาม map อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมเท่าที่ผมแบบไปศึกษามานะครับผมนะก็จะมีอีกโหมดนึงก็เป็น versus deck นะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นเหมือน skill ช่วยเพื่อนหรือเปล่านะรู้สึกว่าข้างนอกนี่จะเป็นแบบว่าที่ซ้อมมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบพวกปืนเอ้ยโอ้โหมี machete ด้วยของเรา นี่นะแล้วก็เหมือนกับว่าพวกกระสุนอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะมีแบบหลายเกรดนะครับผมให้เราได้เลือกใช้นะครับผมนะก็จะมีแบบของม่วงของฟ้าอะไรประมาณนี้นะก็เหมือนแบบเกมในยุคนี้นะครับผมที่จะมีของให้เลือกเยอะแยะเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีการแต่งปืนได้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะว่ามันมีปืนอะไรให้เราได้เลือกกันบ้างนะครับผมนี่เลยก็จะมีอันนี้นะรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นเหมือนแบบ100 นัดหรือเปล่านะ RPK นะแล้วก็อันนี้ M249 นะครับเมื่อคือ100 นัดนะถ้าสมมติว่าใครเคยเล่นเคาน์เตอร์นี่ก็คือ51นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็เป็น Barrett นะครับเฮ้ยมี Barrett ด้วยโคตรเฟี้ยว นี่ Phoenix 350L นะครับผมแล้วก็ M1A อ่านชื่อถูกว่าไม่รู้นะครับผม <laughs> จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมี M4 AK M16 สกา วาลิตี้
เพลงนี้เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
แล้วก็เป็นลูกซองนะครับผมนะอันนี้ก็เป็น UMP นะครับผมเป็น MP5 นะครับมี Vector นะครับผมมี UC ด้วยนะครับผมแล้วก็แบบปืนพกต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีลูกโม่ผมจะเลือกเป็นปืนนี้ละกันนะครับเพราะว่า มันรู้สึกแบบว่าถูกชะตากับปืนพวกนี้เหลือเกินเฮ้ยนี่ไงแล้วก็เราสามารถแบบว่าใส่อุปกรณ์เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้อะไรหรือเปล่านะ เหมือนกับว่าเราใส่เข้าไปแล้วก็ status ข้างล่างเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราด้วยนี่ครับฮึบ ดูดิโคตรเฟี้ยวดูดิหรือว่าอันนี้มันคือแบบว่าการซ้อมไม่เฉยนะ เนี่ยดูดิโอ้โหแบบว่าลูกซองมี scope ด้วย <laughs> แม่งโคตรจะเฟี้ยว แล้วไกลๆอ่ะไกลๆโอ้ไกลๆไม่น่าจะได้เรื่องเท่าไหร่นี่ครับผมนะ ก็มันคือลูกซองนั่นแหละ นะฮะเอ้ยแต่ว่าก็ได้อยู่นะ นี่ในพุมีไม้ในพุมีไม้ดูดิแม่งมี15นัด ยิงยับบอกเลยซอมบี้มึงเละแน่ๆ <laughs> โอเคแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะเราก็ลองแบบว่ามาคุยกับคนนี้นะครับนี่แล้วก็จะเป็นเหมือนกับว่าการกดเล่นแคมเปญได้เลยนะครับอันนี้คือแบบว่ามีแค่ผมคนเดียวนะแล้วก็สามารถแบบว่าชวนเพื่อนได้ด้วยนะครับผม นับถอยหลังในการเริ่มแมป3 2 1 let's go โอเคนะครับผมมีบอท2คนนะแล้วก็แบบว่ามีเพื่อนเราด้วยนะครับผมโอเคก็ปืนที่ผมจะเลือกนะครับผมที่จะเป็นปืนนี้แล้วกันนะ นะครับผมเมื่อกี้นี่ที่เราดูกันไว้เนี่ยมันก็คือการแบบว่า test นะครับผมนะการ test ระบบปืนอะไรอย่างนี้นะครับผมนะปืนต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะก็จะมีกระสุนแยกให้เลยนะครับผมจะซื้อกระสุนนี่เลยกระสุนลูกซองนี่ต้องมาแล้วนี่ครับผมแล้วก็อันนี้ยาแก้ปวดนะครับผมมีระเบิดโอเคก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ตังค์ใกล้หมดละไปนำเลยนำเลย นำไปเลยนี่ กูเปิดเองก็ได้ งึบ เราต้องระวังนะครับผมเพราะว่าแบบว่าตามประตูนี่มันก็จะมีซอมบี้แบบนี้นะครับผม <laughs> อัดไป1เม็ดนี่แล้วก็มีตังนี่เก็บตามด่านนะครับผมนะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอันนี้ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ มีอะไรไหมเนี่ยมี M4 1กระบอกอุ้ยโอ้โห M2 M249 นี่ปืน100 นัดนะครับ มีกระเป๋ายา1อัน แล้วก็ ไม่เอาอ่ะอยากใช้ลูกซองอะเด โอเคไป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 วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น ระวังให้ดีๆถ้าระวังไม่ดีมันจะมาแบบนี้ไง เดี๋ยวนะ นี่ไงมายืนปิดประตูอะไรอยู่ตรงนี้ เราต้องประหยัดกระสุนนะเพราะว่าเหมือนว่ากระสุนนั้นมันมีน้อยมากๆเลยนะฮะ วิ่งเอา โอ้โห นี่เลยคว่ำหงายท้องหงายไส้ อันนี้เอาอะไรได้ไหมเนี่ยมันมีอะไรอีกไหมเนี่ยมันมีอะไรให้เราแบบว่าเก็บหรือขโมยได้ไหมเนี่ยเพื่อน ไม่มีเลยนะในนี้อ๋อรู้สึกว่าจะมีค่าพลังกายด้วยเว้ย เหมือนกับว่าเป็น stamina นะครับผมโอเคไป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  let's go let's go นี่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 
SMG here.
มีปืนMP5 ด้วยนะครับผมนะตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อมันคือ MP5 อัปเกรดนะครับผมนะกูเก็บเลย <laughs> ของดีแบบนี้ใครจะไม่เก็บได้ยังไง แล้วก็ ต้องระวังเฮ้ยโหนอนนิ่งเลยนอนนิ่งเลย นอนเนียน แล้วก็โอ้นี่ไงข้างบนบานเลย เราต้องค่อยๆยิงไปเพื่อประหยัดกระสุนแล้วกูซื้อกระสุนลูกซองมาทำไมล่ะ เอ๊ะมันมีตัวไหนที่แบบว่าเป็นปุ่มทุบไหมเดี๋ยวปุ่มทุบปุ่มทุบ อ๋อนี่ไงกดตัว V นะครับผมมันจะเอามีดจิ้มหนึ่งที โอเค พอจะเข้าใจ แล้วก็เก็บตังค์รัวๆไปนะครับผม เก็บอันนี้หน่อยนึงไม่หน่อยเราเก็บอันใหญ่ดีกว่า แล้วก็มาตรงนี้เหรอเฮ้ยโหเต็มเลย
Bandages!
นี่เอาไปแดกเอาไปแดกยามเช้าครับยามเช้า เดี๋ยวเราใช้นี้หน่อยมันจะได้ไม่เปลืองกระสุนมากนะครับผมเพราะว่ากระสุนนี่มันมีอยู่แค่ประมาณ450นัดนะครับผมนะผมก็กลัวมันจะหมด กระสุน sniper อย่างนั้นล่ะ ปืนก๊อกโอเคไม่เอาดีกว่า เราใช้เป็นอันนี้นี่แหละแล้วก็มีให้ซื้อของนะ ไม่ซื้อของแฮะ อันนี้คือแบบว่าเปิดอ๋อมีปืนกล็อกนะครับผมแล้วก็
Ammo here.
มีดนะเมื่อกี้ที่เห็นนะมาเชนเต้นะครับผมโอเคเก็บทองไปโอเค แล้วก็รู้สึกว่าจะต้องนี่เปิดสะพานตรงนี้นะ เพื่อที่ จะได้แบบไปต่อภารกิจนะครับผมมาแล้ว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  ตีนมาตีนมา โอเคนี่นึกว่ามันจะเยอะกว่านี้นะเนี่ยโอ้โหแบบว่าไปดูตัวอย่างนี่มันเยอะกว่านี้ อยากได้เยอะๆอะครับอยากให้แบบว่ามากันแบบว่า10-20ตัวอะไรประมาณนี้นะมากันเป็นร้อยเลยก็ยังไหวนะครับ นะอุ้ยเอาเฮ้ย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 ตัวอะไรอะตัวอะไร
Watch your aim.
โอเคเขาดูโอ้ย เอาไปแดก มันคือ Boomer ป่ะเมื่อกี้ถ้าสมมติว่าเป็นไอเกม Left 4 Dead นะใครเคยเล่นนะครับผมก็จะเข้าใจดีว่า Boomer มันคือตัวอะไรนะครับผมที่เป็นตัวแบบว่า ใหญ่ๆเหมือนคนเป็นหนองนะครับผมนะยิงแล้วมันแบบ มันจะ กระจายนะครับผมนะ กระจายแบบเมื่อกี้เลยนะครับอันนี้มีอะไรไหมเนี่ยมีอะไร ไม่มีไอไล่เลยไม่มีอะไรให้เก็บเลยนี่โอเคไปต่อนะครับ ผมก็ต้องแบบขอโทษคนดูนะครับผมนะสมมติว่าใครเป็นคนใต้แล้วแบบมาดูอะไรอย่างงี้นะผมก็แบบว่าไอเรานี่ก็แบบว่าชอบแบบสไตล์การพูดคนใต้นะครับผมนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนใต้หรอกนะฮะ แต่แบบเราทะลึ่งไงทะลึ่งไง แบบว่าชอบนะครับผมนะมีแบบน้องที่เป็นคนใต้อยู่ที่มออะไรอย่างงี้นะครับผมนะผมก็แบบค่อนข้างที่จะชื่นชอบภาษาเขานะครับผมนะถึงเราจะพูดทองแดงบ้างอะไรบ้างนะก็อย่าถือสากันเลยนะคนดูนะครับผมนะ แบบว่าแบบเป็นอรรถรสในการเล่นเกมนี่อะไรประมาณนี้อุ้ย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 เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรให้เก็บอะไม่รู้ว่าเก็บไว้กัน มีลูกซอง แล้วก็มีเฮ้ยโอ้โหลูกซองอัปเกรดเหรอ มันคือลูกซองเหรอวะฟินิกซ์ ลองดิ ไม่ดีมั้งปืนนี่แหละดีละโอเคเพื่อนนำไปละ
Sniper rifle here.
ไปต่อ let's go เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวห้ามทำให้นกตกใจใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดอุ้ยอุ้ยไอ้เชี่ย รู้สึกว่าคือเหมือนกับว่ามันจะมีภารกิจให้เราทำนะนะครับผมก็คือห้ามให้นกตกใจนะหรือเรียบร้อยจบละ จบแล้ว แม่ง เนี่ยโอ้โหโอ้โหอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองคือถ้าสมมุติว่ามันตกใจนี่แล้วพอเสร็จแล้วนี่ซอมบี้มันจะมาเยอะขึ้นนะครับผม แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำนะคือแบบเพื่อนมันเป็นคนทำเว้ยไอ้แบบว่าไชนีสนี่เขาเป็นคนทำนะครับผมนะ โอ้โห เยอะว่ะเยอะว่ะเยอะอยู่เยอะอยู่ อุ้ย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 โอเคเรียบร้อยครับแตกแตกแถวบ้านเล็กแตก มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะคนดูคือแบบว่ามันก็แบบกระจอกกระจอกอะครับผมแบบว่าอยากให้วิ่งมา10 20ตัวอะไรแบบเยอะๆกว่านี้อะครับวันนี้มันยังไม่เยอะมากพอนะ อุ้ยจะหัว จบแล้วแต่ภารกิจกูจบแล้ว แม่งกูจะร้องเมื่อกี้เราอุตส่าห์แบบว่าหนีห่างจากนกนะ เฮ้ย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  เอาโอเค เฮ้ยข้างหลังMP5 ก็ดีเหมือนกันนะนี่อ่ะ โอเคแล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องไปต่อแล้วสินะ ไป let's go reload reload อุ้ยโหเป็นดงเลย กูจะเอา ตัวไอ้ไล่ยิงกูอะ เดี๋ยวนะ ไหนไอ้ไหนยิงกูไอ้ไหนยิงกูเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย MP5 ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึงว่าเนี่ย ก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะ ว่าแต่เราต้องไปไหนเนี่ยผมไม่รู้เนี่ยคราวนี้ ลองขึ้นตรงนี้หน่อยแล้วกัน เพื่อนไปแล้วก็ไปไปไหนไปด้วยช่วย20อยู่แล้วนะฮะ ไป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  let's go let's go อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงทางนี้ทางนี้น่าจะทางนี้แหละ วิ่งขึ้นมาตรงนี้ เคลียร์ทางเคลียร์ทาง อุ้ย โอเคเปิดประตูมีอะไรดีไหม มีตังค์นะครับผมโอเค เฮ้ยโอ้โหตอนนี้แบบว่ากระสุนผมใกล้หมดเต็มทีนะนี่ไง safe house โอ้โห มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ก็คือนี่เราคือแบบจบภารกิจแล้วนี่ครับผมนะอ้าวแล้วเพื่อนเราไปไหนอะ นี่ไง Chinese โอเคปิดเลยเรียบร้อย Close the door Very good ไปเลย รอดูซิว่าจบเกมแล้วมันจะมีอะไรให้เราได้ดูมั่งนะฮะ เฮ้ยโอ้โหดูดิ อันนี้คือจำนวนการฆ่านะเพื่อนเราแม่งฆ่า6ตัว เอ้ยแม่งฆ่า3ตัวดูดิ อ๋อไม่ใช่มันคือแบบสถิติ นี่ครับผมสถิติที่แตกต่างกันไปบางตัวแบบว่าฆ่าตัวพิเศษอะไรอย่างนี้นะ นี่ฮะก็คือสถิติที่ดีที่สุดของแต่ละคนนะครับผมของผมนี่อาจจะแบบว่าฆ่าได้เยอะที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ นะ โอเคครับผมก็ต่อกันอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะสำหรับเกม Back 4 Blood นะครับผมนะตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องอันเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีของดีเลยนะครับผมนะ มันอาจจะแลดีนะแต่มันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะโอเคชายนิดก็ยังเลือกอันนี้อยู่โอ้โห โอ้โห อ๋อโอเค ผมก็ลืมซื้อกระสุนนะฮะโอ้โหแล้วก็มี ของมีปืน ให้ได้เลือกซื้อกัน Two Kiss เหรอโอเคลองเอา Two Kiss มาสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ นะ แล้วก็โอเคน่าจะเป็นประมาณนี้แหละน่าจะครบแล้วเพราะว่ารู้สึกว่า Two Kiss เนี่ยมันจะใช้กับห้องที่ เป็นห้องพิเศษอะไรอย่างงี้นะ ก็คือต้องยิงมึงใช่ไหม อุ้ยเปลืองกระสุนนี่ โอเค เฮ้ยเอา มาจากไหนนักหนาเนี่ย มาอีกแล้วโอ้ <laughs> ยังไม่ทันไปไหนเลย มาอีกแล้วอะ หรือมันมาเรื่อยๆอยู่แล้ววะ นี่นะเขาเรียกว่าลูกสูตรนะครับผมนะก็คือแบบว่าการยิงซอมบี้ไปก่อนนะ ก่อนที่พวกมันจะ มางาบมาแดกเรานะครับโอเคเฮ้ยเอา โอ้โหบอทยิงไงเวน ยิงผมทำไม นี่ โอเคเราต้องประหยัดกระสุน ประหยัดกระสุน ให้ได้มากที่สุด ไม่งั้นเนี่ยเราจะ กระสุนหมดเอาได้นะครับ ไปซื้อกลางทางคงจะลำบาก ทำไมไม่ซื้อข้างทางแล้วบรรลุชน เงอ มุกคลาสสิก เล่นเกมไหนนี่ต้องพูดมุกนี้ตลอดนะฮะ โอเคนะครับผมเราก็จะวิ่งตามเพื่อนไปนะวิ่งตามเพื่อน หมาคงจะไม่ค่อยกัดนะอุ้ยอ้าวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหตัวอะไรวะน่า ตัวอะไรวะน่า โอ้เมื่อกี้เลือดมันยังไม่ขึ้นเลย แล้วผมก็ไม่ได้แบบซื้อระเบิดอะไรมาด้วยนะ ว่าแต่โอ้โหกูไปแล้ว <laughs> ไอเวนตัวเบลเลอร์เลย อุ้ยจะ ตัวเบลเริ่ม นี่เลยนี่เลยยิงแผลมันยิงแผลมัน โอ้โห Boomer อีกตัวหนึ่งเฮ้ยเอาแล้วมันมุดไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ไปแล้ววะ โถ่เอ้ย อย่าให้กูเจออีกรอบนะมึงยิงให้พุนเลย โอเค ตกใจเมื่อกี้แม่งไม่เคยเจอตัวใหญ่ๆขนาดนี้นะ เฮ้ยแต่ว่าถือว่าพัฒนาได้แบบ ได้โอเคเลยนะ ถ้าเทียบกับแบบLeft 4 Dead สมัยก่อนเนี่ย มันจะมีแค่แบบ ตัวละครพวกนี้นะครับผมนะ แบบตัวซอมบี้กากๆนี่แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะตัวแบบตัวละคร special แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับผม นะ อันนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นแบบตัวพิเศษเยอะหรอกแต่ว่าเฮ้ยมันมีบอสด้วยอะ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นตรงมันมีบอสนั่นแหละนะฮะโอเครู้สึกว่าเราน่าต้องเข้าห้องนี้อะนะ
Let's do this.
เยี่ยม ไป let's go let's go โอเคลูกกระสุนลูกซองนะครับ แล้วก็มีกล่องปืนให้เปิดด้วยอันนี้ ลองดูซิข้างในมีอะไร อ๋อโอเคมีลูกซอง ในลูกซองอีกทีหนึ่ง
God's green earth was
โอเคเปิดอันนี้อีกอันหนึ่ง
Stinger!
งึบ หุ้ยจะโอ้โหกระสุนใช่ปะ เลเซอร์ โอเคนี่ก็ได้ หรือก็ อันนี้มันดีอยู่แล้วอะ ตามนั้นนะ เปิดอีกอันหนึ่ง งึบ ทูคิส กับเพนนะครับผมนะเป็นยาแก้ปวดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ โอเค แล้วก็อุ้ยลูกหูลูกซองอันนี้น่าอยากได้ว่ะ
I'll take it.
แต่ว่า แม่เสียดาย นี่ครับผมเพราะว่า MP5 เนี่ยมันแต่งมาดีอยู่แล้วนะของผมเนี่ย เฮ้ยอันนี้มีอะไรด้วย มีอ๋อมีปืนนะครับผมนะ MP5 เหมือนกันตัวนี้ ไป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  let's go let's go เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหญ่ปะเนี่ย อ๋อตกใจ คือตัวพิเศษนะเมื่อกี้เฮ้ย M249 อุ้ยโอ้โหยโอ้โหย
You gotta be fucking kidding me!
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆมา จะได้ฆ่าทีละตัวไง โอ้โหโอ้โห แล้วใครไปทำให้มันมาเยอะขนาดนี้ปะเนี่ย โอเค
What the fuck?
กระสุนไม่รู้อะกระสุนอะไรไม่รู้เก็บไว้กัน เดี๋ยวไม่ทันเก็บเหลือดีกว่าขาดนะครับอุ้ยจะโอ้โห อันนี้มีอีกปะเนี่ย เอ้าแล้วทำไมชายนิดไม่มาเฮ้ย hello
Be needing this.
hello guy โอเคมันเก็บ M249 อยู่นะครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ let's go let's go นี่เลย เก็บตังค์รัวๆ ไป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 อุ้ยเจ้าอุ้ย เกือบละเกือบโดนงับตีนละ มาอีกแล้วโอ้โหทะลุกำแพงมาเลย เยี่ยม แม่ถ้าไม่ได้ความแบบว่าชิงไหวชิงพริบของเราเนี่ยไม่ได้เลยนะ ตายเลยนะ ไม่ได้ความเก่งของผมนะเรียบร้อยเลยนะ เฮ้ย โอเคตรงนี้มีประตูอีกเอาเฮ้ย อ๋อนี่ไงต้องใช้ toolkit เปิดประตูเข้าไปงึบ อ้าว เดี๋ยวนะ กูมาถูกไหมเนี่ย คือถ้าที่ผมดูไว้นะแบบว่า toolkit เนี่ยมันคือเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าเอาไว้ใช้กับห้องพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ นะเหมือนกับว่าเปิดแล้วมันจะได้ของหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่านี้คือ เปิดเฉยๆเหรอ แค่นี้เหรอ แหมกูซื้อมาเสียตังค์ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเจ้าคุยมาอีกแล้วตัวใหญ่ ไอ้อุ้ย
Someone doesn't take no for an answer.
กูยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยโอ้ย ต่อหม้อมยังไม่เว้นอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับล้ม เสียกล้องกึกอ่ะทุยเสียกึ่งกล้องกัปนาตไม่สามารถทำอะไรเราได้นะ มันคือเสียงแห่งการทำลายล้างโอ้ย มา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  มารับอาหารเช้าทุกคน ไหนมีตัวไหนไม่ตายอีกไหม นี่ยืนพิงเป็นบอยแบนด์เลยมึง เฮ้ยจะเอา ใครปาระเบิดมาวะ มึงอะ เฮ้ย เมื่อกี้มันมีเตือนด้วยนะผมก็เพิ่งเห็น โอเค เฮ้ยรู้สึกว่าปืนเราอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยทำไมมันไอ้นี้มากเลยวะคือมันเหมือนแบบผมโดนเพื่อนยิงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ มาดาหน้าเข้ามาพวกมึง ดาหน้าเข้ามา มา มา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  จะได้ยิงทีเดียว ง่ายๆไม่ต้องไปหลายจุด อุ้ยเอาเนี่ยโอ้ย แม่งโดนเพื่อนยิงอุ้ย มันกระโดดไปนู่นไม่ได้หรอวะอุ้ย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 เต็ม
What the hell, Mom?
นี่เนี่ยเอามึงยิงกูเอากูยิงมึงมั่งกูยิงมึงมั่ง <laughs> มึงก็ได้รู้สึกว่ามันรู้สึกยังไงนะเวลามึงโดนยิงเนี่ย โอเคตอนนี้ผมเจอ safe zone ละ วิ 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 วิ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  วิวิ
Need more ammo! Watch out!
โอเค โอ้โหเต็มเลย ไปไหนเนี่ย safe zone อยู่ไหนเนี่ย กูโดนแล้วกูโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด เอาเฮ้ยโอ้โหฟันผิด <laughs> เห็นเพื่อนเรามันตัวแดงๆนะ โอเค safe zone อยู่นี่ เดี๋ยวอะไรไม่รู้เก็บก่อน <laughs> ไม่เก็บไม่ได้โอเค safe zone มาชายนิด มาเลยเพื่อนโอ้โหแล้วเพื่อนตัวแดงหมดเลย เยี่ยม
Knew I could do it.
very good
Surprised so many of you survived, though.
เฮ้ย ถือว่าใช้ได้ very good ไปเลยโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่ค่ายแล้วนะครับผมนะอ๋อนี่ไงคือ point ข้างบนนี่ครับผมเราสามารถเอาไป ซื้อของได้นี่ครับนี่ฮะโอเคกดซื้อไป อันนี้เลยแล้วกัน อ๋อก็คือไอ้ตรงเมื่อกี้ที่ผมไปซื้อมานะครับมันคือการ์ดนั่นเองนะครับผมนะ เนี่ยเราก็จะสามารถเพิ่มการ์ดเข้าไปด้วยนะได้ถึง15การ์ดเลยเหรอ โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย นี่เลย ก็คืออันนี้นะผมใส่ไปทั้งหมด9การ์ดแล้วนะครับผมนะนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าแต่ละการ์ดเนี่ยนะครับผมก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปอ่ะเนาะของแต่ละคนนี่รู้สึกว่าก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมนะการ์ดของแต่ละคนนะฮะโอเคครับผมสำหรับเกม Back 4 Blood นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะคนดูนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็ Subscribe ไลค์แชร์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นOpen Beta นะครับผมนะผมก็จะลงเกมนี้ทีหน่อยแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าเราจะรีบเล่นไม่งั้นนี่ถ้าสมมติว่ามันแบบหมด Open Beta แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันราคา1,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับผมนะในความรู้สึกเนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างมีราคานะครับผมนะค่อนข้างแบบแพงอ่ะนะครับผมคือแบบช่องเล็กๆอย่างผมนี่มันไม่ค่อยมีปัญญาซื้ออยู่แล้วนะครับผมนะแต่ถ้าสมมุติว่าใครนะครับผมอยากแบบจะสนับสนุนช่องของเรานะครับผมก็สามารถช่วยกันโดเนทเข้ามาได้นะครับผมหรือเพียงแค่ท่านเนี่ยกดข้ามโฆษณาให้กับเรานะครับผมก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องของเราไปในตัวแล้วนี่ครับผมนะก็ขอบคุณมากๆใจจริงนะครับผมสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะครับผมนะก่อนจะจากกันไปนะครับผมอยากจะลองปืนนี้สักทีนึงนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมไป โอ้โห100 นัด เฮ้ยนิ่งโคตรนิ่งอ่ะนิ่งเกินอ่ะ นิ่งจัด โอ้โหโอ้โห โอ้โหสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยเวน <laughs> โอเคครับก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะขอบคุณมากๆใจจริงนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับไปละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม